สวัสดีครับพบกันกับช่องทีมงานช้างป่าครับวันนี้ก็นำผลไม้นะครับที่คุณแม่นะครับท่านผู้ใหญ่ใจดีใจบุญนะครับของคุณแม่ แม่ลุงนะครับคุณป้าลุงแล้วก็ของคุณแม่ท่านหนึ่งแล้วก็ของคุณแม่ สมพิศนะครับมาให้กับน้องคำแพงได้ทานเลยนะครับ พ่อควานก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับ ไปยังคุณแม่ทั้งสามท่านด้วยนะครับที่ร่วมเมตตา คุณตากับหลานในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงนะครับ กราบขอบพระคุณไปยังคุณป้าลุงนะครับแล้วก็กราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่อีกท่านหนึ่งนะครับ ที่พ่อควานก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับก็กราบขอบพระคุณไปยังคุณแม่สมพิศนะครับที่ ร่วมเมตตาปิดร้านในวันนี้นะครับพ่อควานก็นำผลไม้นะครับ กล้วยนะครับมาให้กับน้องคำแพงได้ทานนะครับพ่อควานก็ขออวยพรนะครับ ไปยังคุณแม่ทั้งสามท่านนะครับ ขอให้คุณแม่ทั้งสามท่านและครอบครัวนะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาท่านทุกประการนะครับ ความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับความไข้ก็อย่าให้มีนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผมก็สาธุสาธุนะขอให้บารมี ช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับเทวดาคุ้มครองนะครับบุญนำพานะครับนำพา ให้คุณแม่ทั้งสามท่านและครอบครัวนะครับประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุสาธุนะครับขอให้ร่ำร่ำรวยๆนะครับ คำเพลงจัดเต็มที่เลยครับคำเพลง ทั้งหมดก็สิบหกหวีนะครับ ทั้งหมดนะครับกล้วยสิบหกหวีนะครับพ่อควานก็จัดให้เรียบร้อยนะครับก็เพิ่งพาน้องออกมาจากป่านะครับ ก็พาไปพักผ่อนหย่อนใจอยู่ในป่านะครับ พาไป พักผ่อนในป่านะครับตอนกลางวันนะครับ กราบขอบพระคุณคุณแม่ทั้งสามท่านอีกครั้งนะครับที่เมตตานะครับ คุณตากับหลานในวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ คำแพงทานถ้าถ้าเป็นธันวานะครับ ถ้าเป็นน้องธันวานะครับตะกร้านะครับไม่อยู่นะครับพังหมดนะครับตะกร้า พังเรียบร้อยนะครับนี่ น้องคำแพงเขาอาจะไม่พังตะกร้านะครับแต่ถ้าเป็นน้องธันวา ยืนทานอยู่อย่างนั้นนะครับพอเวลาได้ทานไม่ทันใจปุ๊บก็ อ่าจะพังตะกร้านะครับ น้องธันวานะครับโอ้คำแพงนะครับจับยัดจับยัดเลยนะครับ น้องคำแพงนะครับ ก็ เพิ่งออกจากป่ามานะครับกราบขอบพระคุณไปยังทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วก็ร่วมเป็นกำลังแรงใจนะครับให้กับทีมงานช้างป่า ด้วยดีเสมอมานะครับ คำแพงว่าอร่อยนะครับวันนี้ อ้าว จับโยนโยนออกมาก่อนนะครับอ่ะ เอาเยอะนะครับจับโยนออกมาก่อนอ่าทานเอา จับโยนออกมาก่อนแล้วก็ทานนะครับ เลือกทานก่อนนะครับช่วงนี้กล้วยยังเหลืออยู่หลายหวีนะครับเลือกทานก่อน อ่าเลือกเอาเอาก่อนนะครับเดี๋ยว พอเหลือ หวีทรงหวีก็จับยัดหมดนะครับ อ่ารีบทานรีบทานเลยไม่มีใครว่าอะไรหรอกทานเลยเอามาให้ทานแล้วคุณแม่ท่านเมตตาเข้ามาเลยนะครับทานเลย โอ้ หวีหนึ่งคำหนึ่งเลยนะครับคุณแม่หวีหนึ่งคำหนึ่งเลยนะครับ หวีหนึ่งคำหนึ่งเลยนะครับ ฉลาดนะครับ จับโยนออกมาก่อนนะครับ <coughs> อ่านะครับจับโยนออกมานะครับจับโยนออกมาก่อน เลือกก่อนนะครับเลือกก่อนเอา เลือกก่อนนะครับเอา เอา เลือกก่อนนะครับว่าจะเอาไหนดีเนาะ สามหวีสี่หวีเนาะเอาไหนดีก็เอาเอานี้ก่อนดีกว่าเอา เอาอันนี้ก่อนดีกว่า อ่านะครับยังไงก็หมดทุกหวีแล้วนะครับไม่เหลือ ไม่เหลือนะครับ จะเลือกยังไงก็กินเหมือนเดิมนะครับทานเหมือนเดิม จะเลือกยังไงก็ทานเหมือนเดิมนะครับเอา อ่า อ่าพอทานเสร็จก็จะพาไปอาบน้ำนะครับ อาบน้ำแล้วก็เดินออกกำลังกายแล้วก็เข้าที่นอนนะครับ อ่านะครับเหลือสองหวีเอา ลุ้นนะครับหวีไหนก่อนนะครับลุ้นนะครับมีลุ้นนะครับว่าหวีไหนก่อนเอาเอา อ๋อจะเอาหวีไหนก่อนเนาะมีลุ้นนะครับสองหวีนี่นะครับมีลุ้น จะรับหวีไหนก่อนดีครับ จะรับหวีไหนก่อนดีเอา เอา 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 เอาเอาหวีนั้นก่อนดีกว่าเอา อ้าวโอ้ เออ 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 อร่อยเลยนะครับกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบคุณไปยัง อ่าคุณปาลุงแล้วก็คุณแม่อีกท่านหนึ่งแล้วก็คุณ อ่าแม่สมพิษนะครับอ่าพ่อควานต้องขอโทษขออภัยคุณแม่ท่านหนึ่งนะครับที่พ่อควานอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะครับก็ อ่าไม่ทราบชื่อท่านนะครับต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับกราบขอบพระคุณไปยังคุณป้าลุงนะครับแล้วก็คุณแม่ท่านหนึ่งแล้วก็อ่าคุณแม่สมพิษนะครับที่ร่วมเมตตานะครับอ่ากล้วยให้กับอ่าน้อง คำเพลงวันนี้นะครับกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยนะครับพ่อควานก็นำมาให้ทานเรียบร้อยแล้วนะครับ เอาเหลืออยู่วีนึงนั่นเอา โอ้ยวีเดียวนะครับลีลานะครับเหลืออยู่วีนึงนะครับลีลา ยังทานลีลาอยู่เลยนะครับเหลืออยู่วีเดียวนะครับ ยังทานแบบลีลา <laughs> จะทานก็ไม่ทานนะครับจับเล่นๆอยู่นะครับจับเล่นๆอยู่ อ่าจะได้พาไปอาบน้ำนะครับเดี๋ยวจะพาได้พาไปอาบน้ำ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อควานก็จะขออนุญาตลงคลิปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็กราบขอบพระคุณไปยังอ่าคุณปาลุงนะครับแล้วก็คุณแม่อ่าอีกท่านหนึ่งแล้วก็อ่าคุณแม่สมพิษนะครับอีกครั้งนะครับที่เข้ามาร่วมเมตตาคุณตากับหลานๆในวันนี้นะครับพ่อควานก็ขออวยพรนะครับอ่าขอให้คุณแม่ทั้งสามท่านนะครับและครอบครัวนะครับจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับคิดสิ่งหนึ่งประการใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาทุกประการนะครับความเจ็บก็อย่ามาใกล้นะครับความไข้ก็อย่าให้มีนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับผมก็สาธุสาธุนะครับขอให้บารมี อ่าช้างทั้งสามเชือกปกปักรักษานะครับอ่าเทวดาคุ้มครองนะครับ บุญนภา ให้ท่านและครอบครัวนะครับประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตในครอบครัวนะครับ สาธุนะครับอ่าสาธุสาธุนะครับอ่าขออนุญาตจบคลิปลงแค่เพียงเท่านี้กันนะครับ ผมสวัสดีครับ